อ๋อ แต่วิทย์อะติดแน่นอนเลย
อืม
ติดเหลืองเหรอ
ติดผี
ติด game
อ๋อ
กูอุตส่าห์ไม่เล่นนะเนี่ย
ตัวอะไรสรุป
ด็อกเตอร์
โอเคเอาไปหนึ่งเครื่อง
เข้าเครื่องเข้าไม่เข้าอ่ะ เข้าผมไม่เลยเนี่ยมาแล้วมาเข้าผมแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
อ่านห้าเครื่องวะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อันของจริงจัดเลยว่ะ เอาว่ะเอาไปหนึ่งกรีดว่ะ
เอาว่าเอาว่า
เอาว่ะ
ได้หนึ่งกีดแล้วว่าได้หนึ่งกีดแล้วว่า
อัพโออัพหนึ่ง
ตรงนี้มันแมททึบว่ะ
เข้าเข้านี่ก็ได้บ้านใหญ่ก็ได้เฮ้ยเหี้ย ตรงมาตรงมาตรงมาเจอตรงมาเจอตรงมาเจอ
อ่าวิ่งก่อน
วีพี
โดนไปหนึ่งทีว่ะโดนไปหนึ่งทีว่ะ
กำลังจะทำลายกำลังโอ๊ยขอได้ไหมวิทย์ชิบหาย
รับให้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 วิ่งมาก่อนรับมารับมารับให้รับให้ รับให้รับให้ไปไปไป
เข้าไม้ทันเข้าไม้ทันเข้าไม้ทัน
ไปไป เออไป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 
ไปเอาดิไปเอาดิไป
เข้ามา
เอา
เอา
เข้ามาเลยกันนะเล่นต่อเลยละกันก็เล่นไปเลยละกัน
ไอ้เหี้ยกูทำไมล่ะ
นะเขาเป็นโรค
ไอ้เหี้ยจะมารับให้ซะหน่อย
นะเขาจะตัดคลิปนะเขาจะตัดคลิป <laughs>
นะเขาไม่ยอมให้คนอื่นเขาได้หรอก
เออไม่ยอมหรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ขี่ดีเหี้ยคนกลับทางเดิม เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่แอมเข้าบ้านใหญ่ ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วหลงแล้วหลงแล้วล่าสุดหลงไปแล้ว
ไปก็ได้เข้ามัน
ล่าสุดหลงไปแล้ว ล่าสุดไปไหนไม่รู้ล่าสุดไปไหนไม่รู้ล่าสุดไปไหนไม่รู้
<laughs> อยากรู้ไหมเดี๋ยวกูโดนตีทีนึงกูจะด่าให้อยู่เนี่ย
<laughs>
ง่ายใช่ไหมเลย
หลังอ้อย
โอ้ยหนึ่งกลุ่มอุ้ยว้าว
พับได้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  วิ่งมาโดดทันอยู่
โอ้
อันติอันติอันติ
พี่นาวโอ้ยอย่าบล็อกโอ้โหโหเฮ้ย
ทืบไม้ทืบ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  ไปปั่นฝั่งบ้านเล็กดีกว่า
เฮ้ยมาอยู่กับผมแล้ววะ
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเนินฝั่งบ้านเล็กวิทย์ขวามือ
โอ้ยโดนไปหนึ่งกลุ่มโดนไปหนึ่งกลุ่ม
เนินขวาบ้านเล็ก
หาโทพี่ก็ปั่นเลยวิหารโทเทมก่อน
โอเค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 
โดนโนวันกันอีก
ไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้หาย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 
พี่เจอโทเทมพี่แงะเลยนะ แต่ไม่ใช่โทเทมไฟนะแต่แงะเลย
ไอ้เหี้ย
แงะไปเลยแงะเลย
อยู่กูอยู่กูอยู่กู อยู่กูอยู่กู
มาพร้อมเล่นต่อ
อยู่กูอยู่กู อยากเอ้ยโดนกูได้ไงอะ
ออกมาแบบหายเจ็บออกมาแบบหายเจ็บ
ไอ้เหี้ยหาย
พร้อมเล่นต่อเว้ยพร้อมเล่นต่อเว้ย
ชิบหายแล้วโดนกูได้ไงเมื่อกี้ โดนกูได้ไงวะเมื่อกี้เอาเฮียละ
กี่อันแล้วอะ
ผมแงะไปอัน
ยังอีหนู
อันนี้พี่แงะไปอันนึงแล้วก็ปูนอันนึง
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
นะไปเลยบ้านเล็กโอ้วนอะไรเนี่ย
กำลังไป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 
ล้มแล้วนะโอ้นะ
ยังอีหนู
เออ เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
คนกลับไปแมทเทพไอ้กลับแมทเทพไอ้กลับแมทเทพอ่าไอ้กลับแมทเทพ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 
ไม่รู้จะสนใจใคร เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนหรือเปล่า
เปลี่ยนป่ะไปแล้วว่ะรู้ไปไหนแล้วว่ะ ฉีกไปไหนไม่รู้ว่ะ
เจอเจอหนูแต่ไม่เอาอะ
เออ
ที่ลมคมกริบเว้ย
ไป
มันหายไปแล้วอ่ะมันไม่เอาอ่ะ
ปั่นดีกว่า
บ้านใหญ่มีเป่าวิทย์
เออ
ไม่มีดู
มาโหล โอ้ยไอ้เหี้ยเจอกูได้ไง
มันหลังเครื่อง
อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งขอร้อง
ติดได้ก็ติดเลย
เอา
โอ้ย
ก็ได้
เอาพับไปทำไมเอา
โอ้ยเอาใช่ไหม
ตีแล้วไม่โดนอีกเอาอะไรวะน่ะ
เครื่องอยู่ไหนอะเครื่องที่เหลือสุดท้าย
พี่ดาวไปเล่นให้หน่อยผมจะงัดไม้ขึ้นแล้ว
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยได้จังหวะผมงัดไม้แล้วมา
งัดดิงัดดิ
เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อ
มันอยู่ไหนก่อนมันอยู่ไหนก่อน
ไล่ผมแล้วไล่ผมเอามันงง
เฮ้ยเจออันสุดท้ายละ
ไอ้เหี้ยกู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 
มันงง มันงงมันงง
เอ้ยขอที่นึงขอที่นึงขอที่นึง
เอาโอ้ โหมันก็กระทืบมาดีอย่างเงี้ย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
พี่ถอนโทเทมอันสุดท้ายแล้วนะ
ถอยเลยถอยเลย สะบัดอยู่อีหนูอ่ะอยู่นี่เหรอ คุณด่านทำไมทำอย่างเงี้ย
ปวดตัว
โอ๊ย
ปล่อยมันทำอย่างเงี้ยเอาไอ้เหี้ยไม่เอาพี่ต่อเลย
ไปตาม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 
มันปล่อยแล้วอ่ะมันไปหาคนอ่อนแล้ว
อะไร อ่ะ โอ้
กรีดก่อนกรีดก่อน
จะจะ
มันยืนนิ่งทำไมอะยอม
ไม่รู้
กดออก game
อย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่งออกนะไอ้เหี้ยเพิ่งออกนะ
กดออก
ทำไมอ่ะกูเอา quest อยู่ว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย